ถุงใหญ่เลยคุณ โอ้ ไปย่างต่อ เจโลมาทางพี่ หวาย อันนี้หวายค่ะหวาย หวายถุงละห้าสิบบาท อืม เห็นเราก็อยากเห็นหลายร้านอยู่อยากเด้ หนังงัว นี่นะโอ้ หอม หอมหอม ตั้งพี่ก็มีนะจ๊ะ หนัง เซโลเป็นยังลูกปวดเยี่ยวบ่ ไปเข้าห้องน้ำบ่ เซโลบ้างเนี่ยเซโล เพิ่งหลวงมานี่จ้ะ ป้าถุงละเท่าไหร่เนี่ยจ้ะก็ถุงใหญ่แท้ อ๋อโลละสี่ร้อย